อาเนเน่จ๋าวันนี้กลับเมืองไทยในรอบสองปีเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ happy มากเลยค่ะ มีความสุขมากๆเลย แล้วก็มีพี่น้องอะตอมมารอค่ะ แล้วก็พี่ๆสื่อๆมาสัมภาษณ์ก็ดีใจมากเลยค่ะ เป็นวันที่หนู happy มากๆเลย
อ่ะพูดกับแฟนคลับก่อนเลย
ค่ะ
วันนี้เขามารอนานมากอยากพูดอะไรกับแฟนคลับก่อนเลยอันดับแรก
ก็ หนูอยากพูดพูดทางด้านนั้นหรือทางด้านนี้อะ
อ่ะหานั้นบอกแฟนคลับก่อนเลยเออ
อ่าหนูอยากบอกว่าขอบคุณมากๆเลยทุกๆคนเลยนะคะ จริงๆ หนูตามข่าวตลอดใช่เพื่อนๆพี่น้องเหนื่อยกันมากเลยหนูจะร้องไห้หนู sensitive มาก ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามหนูมาตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็จนวันนี้มันก็สามปีแล้วเนาะก็พยายามจะเอ่อมีผลงานดีๆให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็
พูดกับกล้องพูดกับกล้อง
แล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นให้เอ่อคุ้มค่ากับความรักของทุกคนนะคะ
เนเน่ที่สุด
ขอบคุณค่ะ
อยู่แล้ว
sensitive มากเลยหนู
น้ำตาไหลกันเลยทีเดียว
ค่ะก็ดีใจขอบคุณค่ะก็ดีใจที่ทุกคนมารอค่ะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะมีผลงานที่ไทยด้วยค่ะอืม
อืม กลับมาประเทศไทยครั้งนี้เราหายไปนานเหมือนกันที่แบบไปเราไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
มีเมนูอะไรพิเศษหรือแบบว่าอยากได้อะไรพิเศษแบบว่าที่แบบเฮ้ยเราอยากแบบว่าหมายถึงว่าอ๋ออาหารอะไรอย่างเงี้ย
อาหารเหรอ หนูอยากกลับมากินหมูปิ้งหนูใช่หมูหมูปิ้งหนูอยาก <laughs> อยากกลับไปกินหมูปิ้งแล้วก็พวกผัดไทยค่ะอะไรพวกนี้ใช่เพราะหมูหมูปิ้งหนูทำที่นู่นไม่เป็นค่ะ
อืม
ก็มีอาหารที่อยากกินเยอะมากจริงๆหนูกะจะเดี๋ยว
เออ
bye bye กับพี่ๆเสร็จก็จะรีบกลับไปร้านประจำที่กินเลย
เออเห็นเมื่อกี้เราบอกว่าเดี๋ยวเรากลับมาครั้งนี้เราจะมีผลงานที่ประเทศไทยด้วยนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นผลงานอะไรแบบว่าแยบๆนิดนึง
มีค่ะก็จริงๆหนูเริ่มเริ่มแล้วค่ะ คือมาคุยกับพี่ๆทางด้านเพลงนะคะ ได้คุยกับพี่กอล์ฟ
อืม
Fucking Hero ไว้แล้ว ใช่นี่หนูพูดเลยนะว่าหนูคุยกับพี่กอล์ฟไปแล้ว
เออ
<laughs> เดี๋ยววันที่ สิบเก้า นี้ไปคุยกับพี่เขาเรื่องงานค่ะ โปรเจกต์ว่าจะมีเราทำอะไรกัน แล้วก็เอิ่มทางด้านอื่นๆก็มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียนเพลงไทยแล้วค่ะ แล้วก็เดือนสามคิดว่าน่าจะมาเปิดแฟนมีตค่ะ ใช่ก็
อืมพอจะแบบแอบบอกได้ไหมว่าที่ทำร่วมกับพี่ก๊อฟเนี่ยมันจะออกมาแนวไหนจะอะไรยังไงอ่ะ
<laughs> ก็น่าจะเป็นน่ารักสดใสอะไรอย่างงี้ fresh fresh ค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวต้องไปคุยค่ะ
อืม อืมแล้วนอกเหนือจากนั้นล่ะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
จะมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมเอ่ย
อ่า
นอกจากเพลงอะไรเงี้ย
เออนอกจากเพลงอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็มีซีรีส์ที่เพิ่งถ่ายไปของทางที่จีนค่ะ ก็น่าจะ on air ประมาณเดือนเดือนภายในปีนี้แหละค่ะ ครึ่งปีแรกค่ะ
อืม อืมแผนที่เรากลับมาในครั้งเนี้ยค่ะเราจะอยู่ไทยประมาณนานยังไงเท่าไหร่คะ
อืม หนูคิดว่าน่าจะอยู่ยันตรุษจีนค่ะตรุษจีนหลังจากจบตรุษจีนไปแล้วค่ะค่ะ คาดว่า
อืม ก็คือเราถึงจะกลับไปทำงานต่อที่จีนต่อ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อโอเค อ่ะฝากฝากฝากถึงแฟนคลับอีกรอบนึงอ่ะ
อ่ะฝากถึงแฟนคลับอีกรอบหนึ่ง
ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามอยู่ที่ทางบ้านค่ะแล้วก็เอ่อกลับมาไทยแล้วค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ อยู่กับครอบครัวกินข้าวกันเยอะๆนะคะค่ะ
อืมขออวยพรแบบว่าตรุษช่วงตรุษจีนเป็นภาษาจีนให้พวกพี่หน่อยได้ไหมแบบว่าอวยพรแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ嗯，祝大家春节快乐，然后好好吃饭，和大家在一起，和家人在一起，然后幸福满满的。嗯，ค่ะ。